เก้าหมองเดิมพี่น้องแวะข้างทาง
ของดีเด้
ในป่าของดีก่อนเข้าบ้าน หมองแวะนี่ประจำครับแล้วมาเบิ่งว่าเขาสิซื้ออีหยัง
มามากำลังมาคือกันเหรอเนี่ย
<laughs> เฮ้ยโอ้ยใหม่ๆเลยดิครับ
ออกมาใหม่ๆมาหอด
ปลาสดๆใหม่ๆเลย
มาถึงก็กินเขาว
จดใหม่ๆเอา
ปูวิด
ออกจากป่าใหม่ๆแต่มัน
มาใหม่ๆ
พี่พี่น้อง
มีแต่ของใหม่
ร้อน ไข่มดแดงไปให้ย่าด้วย
ไข่มดแดงก็มี
ไข่มดแดงจักบาทจ้ะ
ตัวนี้ร้อยยี่สิบตัวนี้สองร้อย
อืม
ทำไมครับบางอย่างนี่ขายยังไงครับ
บักยางสี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
มัดสี่สิบค่ะ
สี่สิบบาท
เอาไปฝากให้เท่าด้วย
อืม นี่พี่น้องข้าวเจียวมะยาง
อันนี้เป็นจานเท่าไรจ้ะ
คือกันจ้ะ
คือกันค่ะ เป็นจาน
จานละสี่สิบเป็นป่ะครับ
ปักปางตัวนี้
เอานี่
บักป้ากับมันยกชิด
อื้อหือ
สี่สามสิบสอง
พวงละสี่สิบค่ะ
อันไหนมาปาง
พ่วงละหรือว่าเป็นจานค่ะ
ปางลูกเล็กรสชิดลูกใหญ่
พวงหลักค่ะ
พ่วงละ
อ๋อ
เอานี่เอาสองจานเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้เอา เอาไปบ้านนั่
อืม
ไปไหมคะ
มันกำลังออกจะได้กินก้อนหมูได้นี่
อันนี้อันนี้กินเลย
แล้วเอาตัวนี้กินเลย
กำลังได้มือแรกเลยได้นี่
กำลังได้มือแรกได้นี่
อืม
บ่หารขึ้นก็เอาไม้แมนมาเลยลวก
มันบ่ได้แก่นะครับเนาะมันบ่ได้สุกเนาะ
มันมันดกอยู่แต่ว่ากำลังเริ่มนะ
มันมัดถู
นี่กำลังเริ่มสุก
อืมอยากเห็นต้นด้วยเนาะ
ช่วงสงกรานต์นี่สิหลายแห้ง
เป็นเกลือค่ะ
ครับ
ยังบ่
นี่ครับอ่ะ
เรือคือนับต้นไม้สูง
สูงบ่หารขึ้นกับพากันน้ำใหม่สอยมันก็เลย
พุ่นแล้วไปอยู่ค่ะพุ่นความ
<laughs> นี่
เออ
สูง
นี่อาหารปลาอาหารเออผลไม้อีสานบ้านเฮา
ผลไม้ค่ะปีปีละครั้ง
อันนี้เท่าไหร่ค่ะนี่
<laughs> ปีละครั้ง
อันนั้นบอกห้าสิบบาทจ้ะ
นี่ไข่มดแดงไข่มดแดง
ห้าสิบบาท
ไข่มดแดง
เอาไปให้ยาเอาไปให้
หวานหวานซีเบิงสิล่ะ
อืม
ยาจังกันเนาะ
หวาน
นี่
อืม
ไข่ล้วนๆเลยค่ะ
เอานี่ อันนี้บาทป่ะครับ
ร้อยยี่สิบค่ะ
เอาอันนี้อันนึง ไปฝากแม่
นี่เหรอคะ ห้าสิบสิ
จ้าหาสิบมาเลย
ห้าสิบ
อันนี้ก็ได้
อันนี้อันนี้มายง
ฝากเด็ก
หวาน
ชิดเนาะ
หน่อย
อืม
มายงชิดในอืม
ลูกใหญ่จะมายมชิด อันนี้มาปางหวาน
ลูกเล็กแกมา
เอาเอามายงชิดก็ได้ก็
ซีเมืองค่ะซีเมือง
ที่ไหนเลยค่ะ
ซีเมืองนี่ซีเมืองเอาซีเมืองหวานบ่
ครับ อืม
กล้วยกับกล้วยบานด้วยค่ะ
รับเพิ่นมาบ่นี่จ้ะหรือว่า
อืม
บ่ค่ะต้นจะหอง
ต้นเจ้าของ อืม
ต้นยาของ
แต่ละเพิ่นมันขายราคานี้บ่ได้ดอก
แพงนะครับ
อืม ใช่อืม
แม่นลูก
อืม
มะยงชิดก็มีมะปรางก็มี
ผู้ใดผ่านมาเส้นนี้
ไปฝากอ้ายนำ
เส้นได้ก่อนนี่ครับ
แหน่เลยเอ่อรัตนศรีสะเกษ
เป็นเกต
รัตนศรีสะเกษเนาะ
ที่เกตรัตนะขำหอยทับท่านไปค่ะ
แต่ทางพี่ก็มาจากสมปอยจากโพธิ์ศรีสุวรรณ
อ่าแม่แมนแมนที่นี่ก็ไปเมืองบาง
กสิไป รัตนบุรี
อ่า
อืม
เอาแม่มาเอาอันนี้
สร้างพูดกับภาคหวย
นี่ไง
อืม
ทางคนอื่นเท่ากับภาค
เอาแล้ว
ครับ
หวย เอาไปให้แม่เฒ่าเนาะ
กะแวะซื้อเพิ่นแล้วได้ครับเนี่ย
เอาไปเลยจะออกมือแรกเลย
ไข่มดแดง
มันกำลังออก
นี่
จ้า
บัก
กำลังในมือแรกนี่
กำลังได้มือแรก
บักย่างบักย่างมือแรกเลยบักย่าง
อันนี้ก็จะ
<laughs>
สี่ค่ะ
สี่สี่สิบหกสี่สิบ
อืม อ่ะ คิดเงินเลย
เอาเป็นถาดอันหนึ่งก็ได้จ้ะ
วันนี้เหยื่อล้นมาหลายสามพัน
เอาเทแทน
ใส่ถุงไหม
เทร่วมกันเลย โอ้
มันสีซ้ำ
เอามันสีซ้ำเนาะมันทับกัน
เอาถุงไปแกะเปลือกใส่น้ำนะ
คนเงินแต่ว่าบางอย่างกินแล้วบ่ท้องเสีย
แมนเห็นว่า
แปลกเนาะของของสมสมหวานหวานๆแต่บ่ท้องเสีย
กิน เออ
มันเป็นยาเนาะ
สงสัยมันสิมีย่างอยู่นำมันเลยบ่
แมน
ได้ไข่เหนียวเหนียว
แกงไทยปลูกเองค่ะอร่อย
อันนี้ใครไหมค่ะ เท่าไหร่แม่ เอาเอากินเลย
อันนี้ยี่ห้ากินได้เลยหมดเลยลนขวัญหมดแหละจ้ะยี่ห้า
ยี่ห้าบาท เอาไป
อันนี้ยี่ห้าอันนี้ยี่สิบ
งามมันหลาย
อันนี้สี่สิบ
เอาไปอัน
เหนียว
ของหวาน
ทำของหวานอร่อย
จ้ะ
อืม
มาก
บัว
ดังหวนกินหมด
มาเหมามาเหมาเหมือน
เจ้าการล่างเมาเราไปเป็นอย่างคิดราคาเหมา
อันน้อยไงล่ะ
<laughs> ละร้อยร้อยเหมือนหันร้อยหนึ่ง
แม่รถให้แน่เราเป็นตอนคน
เอาไปเลย
เอาสอนทงให้
เดี๋ยวไปฝาก
เอาเอาเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทเอา
ถูกบ่
จ้า
สี่ สี
ไปเฮ็ดข่องหวาน
ห้าหก
เดินเกาแกเนาะ
เจ็ดแปด
อืม
นั่นแหละ กล้วยกับกล้วยบ้านนะกล้วยเจ้าของ
แล้วกำลังเปิดตลาด
อืม กำลังเปิดนะครับเนาะ
นี่แหละขี้น้ำหาต้นหมากอันนี้
โอเคเนี่ย
เท่าไหร่คะ
เฮาก็ได้เนี่ยนะครับ
ย่ามาอึ้งมาบวบ
อืม มองเก้า
อืม
อืม
อันนี้เก้าสิบ
ของดีเมืองศรีสะเกษมันบ่เนี่ย
ร้อยเก้าสิบ
อืม
ของรัตนะจ้ะ
ของรัตนะตัวนี้ตัวนี้เขียน
รัตนะ
สุดเขตค่ะสุดเขตในหวย
รัตนะ
จ้ะ
อ๋อ
สุรินทร์
ของดี
เก้า
มันมีมีหวย
สุรินทร์
บวก
กันซื่อ
เอาร้อยหนึ่ง
ร้อยบ่ หนึ่งศูนย์บวก
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบวก
อันนี้สี่สี่เป็นอันนี้โลอันนี้สองร้อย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 สี่สิบ
สิบหก สอง หนึ่งศูนย์ ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวของเดี๋ยวของหวานได้ยางดีเลยเนาะ
จะเป็นของ
ของหวานกล้วยกับกล้วยบ้าน
หาแต่กล้วยได้เพิ่นบ่เอากล้วย
ยังไทยนี่ได้กินนี่ติดใจ
ว่ากล้วยมันหลายอยู่ครับหากินง่ายอยู่
ไม่ใช่นี่แต่กินแล้วจะติดใจ
โอเคครับ
ห้าร้อยห้าสี่
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับนี่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
พูดนะจักได้อิหยังเต็มอยู่
ของป่า
ยอดบัวหากบัว
ถ้าเป็นหนาฝนก็สิเขียวดีเนาะ
ไปครับโอเคครับพี่น้อง